การออกกำลังกายจะช่วย reverse ภาวะก่อนเป็นเบาหวาน ให้มาอยู่ในช่วงผลเลือดที่ปกติได้ ออกกำลังกายประมาณ 30 นาทีนะต่อครั้ง อาจจะเดินเร็วก็ได้นะ ถ้าเกิดสมมุติว่าน้ำหนักตัวเยอะไม่เหมาะที่จะวิ่งนะ ถ้าน้ำหนักตัวไม่ได้เยอะก็จ็อกกิ้งได้นะคะ หรือปั่นจักรยานได้อะไรก็ได้ cardio ได้นะคะทำให้เป็น routine กิจวัตรประจำวันนะ อย่างน้อย 5 ครั้งต่อสัปดาห์ การออกกำลังกายแบบนี้เราหวังผลในการรักษาเบาหวานลดระดับน้ำตาลในเลือดลงนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของหายจากภาวะเบาหวานได้ด้วยการทำ5ข้อนี้นะคะ มารู้จักเรื่องของภาวะก่อนเบาหวานเขาเรียกว่า pre diabetic นะ ถ้าปกตินะ น้ำตาลในเลือด มันจะอยู่ที่ไม่เกิน 100 ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดมากกว่า 126 อันนี้คือเบาหวาน น้ำตาลในเลือดเนี่ยในผลแลบเขาจะเขียนว่า fasting blood sugar หรือจะเขียนว่า blood sugar เฉยๆก็ได้นะ fasting คือการอดอาหาร ซึ่งปกติเวลาเราจะไปตรวจเลือด เราก็มักจะงดน้ำงดอาหารไปแล้ว 8-12 ชั่วโมงอยู่แล้วถูกปะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นค่าที่บ่งบอกถึงระดับน้ำตาลในเลือดของเรานะคะ ทีนี้มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือช่วงระหว่างนี้ก็คือ 101 ถึง 125 แปลว่าอะไร ไอ้นี่แหละที่เราจะคุยกันวันนี้นะเขาเรียก pre diabetic นะก็คือภาวะก่อนเบาหวาน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตรวจเลือดออกมา สมมุติว่าใครที่มีผลเลือดเจาะออกมาได้110 ในภาวะแบบนี้ถ้าเราไม่ทำอะไร มันจะมุ่งสู่ 126 ในอนาคตอันใกล้นะคะ ก็คือว่ามันจะไปเป็นเบาหวานนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าในผลแลบเลือดนะคะ ตามตัวเลขนะยังไม่มีบันทึก record ทางการแพทย์ว่าเป็นเบาหวาน แต่ในด้านสุขภาพของตัวเองก็กรุณาดูแลตัวเองด้วย ให้รู้เลยว่ามันก็คือสิ่งที่ผิดปกติแล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้พอเราพูดถึงเรื่อง pre diabetic เป้าหมายแรกของเราก็คือเอาต่ำ100ก่อน แล้วมันมีอย่างอื่นอีกไหมที่จะวินิจฉัยเรื่องของ pre diabetic นอกจากระดับน้ำตาลในเลือดที่มันสูงเกินแล้วที่วัดง่ายที่สุดแล้วทุกโรงพยาบาลทำได้นะ จะมีอีกอันนึงนั่นก็คือ HbA1c อันนี้ส่วนใหญ่เขาจะเจาะในคนที่เป็นเบาหวานแล้ว ถ้ามากกว่า 6 นี่คือเป็นเบาหวานแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าน้อยกว่า 5.4 คือปกติ แต่ถ้าอยู่ระหว่างนี้คือร่างกายมีความผิดปกติแหละนะ ถึงแม้จะไม่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานก็เถอะ แต่ว่าเซลล์ร่างกายอ่ะแก่เร็วแน่นอน คือถ้าเราลองไปตรวจ fasting insulin serum อินซูลินในทั่วๆไปมันต้องน้อยกว่า 5 แต่ถ้ามันมากกว่า 10 ก็จะเป็นเรื่องของเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงนะ แต่ถ้ามันเป็นช่วงระหว่างไม่ถึง 10 เขาเรียกว่าเริ่มมีภาวะดื้ออินซูลิน ก็บ่งชี้ถึงภาวะก่อนเป็นเบาหวานนั่นแหละนั้นภาวะดื้ออินซูลินวันนี้เรารู้จักเรื่องภาวะก่อนเป็นเบาหวานแล้วนะ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขภาวะก่อนเบาหวาน ข้อที่1นะจงลดน้ำหนัก ลดน้ำหนักเนี่ยเอาให้ได้อย่างน้อยนะ 5-7% 7% เช่นสมมุติว่าถ้าหนัก 80 กิโลก็เอาน้ำหนักลงมาเหลือเท่าไหร่ 8 5 40 ก็ลงไป 4 ลดไปประมาณ 4 8 7 56 4 กิโลถึง 5.5 กิโลอย่างเงี้ยนะ ข้อที่ 2 ปรับเรื่องการกินนะคะ กินให้มัน healthy ขึ้น ก็คือในการกินนะ ให้เริ่มมีผักที่มีกากใยด้วยนะคะ พวกนี้มันจะจับน้ำตาลในอาหารได้ดีมาก สมมติใน 1 จานของเราเนี่ยเป็นผักที่มีกากใยสักครึ่งหนึ่ง 1 ใน 4 นะ ก็อาจจะเป็นพวกอาหารที่เป็นแป้ง แป้งเนี่ยให้เป็นเรื่องของ good carb เด้อนะจ๊ะ เช่นเป็นพวกพืชหัวต่างๆ กินเผือกกินมันได้ข้าวกล้องได้อะไรอย่างเงี้ยนะ อีกอันคือโปรตีน นี่ในอาหาร 1 จานนะ 1 จาน โปรตีนในที่นี้ก็ได้หมดเลยเนื้อสัตว์ เนื้อปลาไก่ รวมถึงโปรตีนจากพืชพวกถั่วต่างๆ พวกนี้เต้าหู้ได้หมด ก็ให้จัดจานประมาณนี้ในคนที่มีภาวะก่อนเป็นเบาหวาน ข้อที่ 3 ก็คือออกกำลังกาย การออกกำลังกายจะช่วย reverse ภาวะก่อนเป็นเบาหวาน ให้มาอยู่ในช่วงผลเลือดที่ปกติได้ ออกกำลังกายประมาณ 30 นาทีนะต่อครั้ง อาจจะเดินเร็วก็ได้นะ ถ้าเกิดสมมุติว่าน้ำหนักตัวเยอะไม่เหมาะที่จะวิ่งนะ ถ้าน้ำหนักตัวไม่ได้เยอะก็จ็อกกิ้งได้นะคะ หรือปั่นจักรยานได้อะไรก็ได้ cardio ได้นะคะทำให้เป็น routine กิจวัตรประจำวันนะ อย่างน้อย 5 ครั้งต่อสัปดาห์ การออกกำลังกายแบบนี้เราหวังผลในการรักษาเบาหวาน ลดระดับน้ำตาลในเลือดลงนะคะ วิ่งก็ได้เป็นแอโรบิกได้ แล้วก็เขาเรียก strength training ก็คือออกแรงต้านนะ หรือหมอจะชอบเรียกว่าเล่น weight training อ่ะคือเอาง่ายๆการออกแรงต้านไม่ว่าจะออกแรงต้านจากแรงภายนอกยางยืด หรือยกน้ำหนักยกเหล็กดัมเบลก็ได้ หรือง่ายสุด body weight เช่น push up วิดพื้นนะจ๊ะ ข้อที่ 4 นะจ๊ะ ถ้าใครนอนน้อยกว่า 5 ชั่วโมงต่อวัน คือนอกจากผลเลือดจะไม่ลงแล้ว งานวิจัยพบว่าทำให้เป็นเบาหวานนะจ๊ะ DM ก็คือ diabetes mellitus เพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนใหม่ ให้นอนวันละ 7-8 ชั่วโมง อันเนี้ยมันจะทำให้ผลเลือดเราดีนะ แล้วถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องของการนอนไปจัดการง่ายๆเลยก็คือไปจัดการเรื่องแอลกอฮอล์ไม่กินคาเฟอีน บุหรี่ด้วย มันก็ทำให้ระดับผลเลือดมันผิดปกติได้นะคะ แล้วสุดท้ายมีกลุ่ม support เพื่อนในความหมายของข้อ 5 ก็คือว่าเราลองสำรวจดูซิว่าคนแวดล้อมรอบข้างของเรา เขามีพฤติกรรมแบบไหนยังไงในการที่จะทำให้เราเจ็บป่วยจากแบบภาวะเบาหวานหรือภาวะก่อนเป็นเบาหวานไหม เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดว่ามีจะต้องคุยนะเพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์เพื่อนครอบครัวนะเราอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนจากครอบครัวคนใกล้ชิด เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราห้ามใจตัวเองได้ทุกครั้งไหมจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับก่อนว่าหลาย ๆ เรื่องนะคะเราก็ต้องแบบเป็นนางเอกต้องขอความช่วยเหลือนะจากคนรอบข้างนะ support ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าห้าม เช่น สมมติว่าหลังจากนี้ถ้าเห็นขนมอะไรอยู่ในบ้านเก็บออกไปให้หมด แล้วก็ การที่เราคุยกับเพื่อนสนิทเพื่อนรอบข้างแล้วครอบครัวมันยิ่งทำให้ความสัมพันธ์มันดีเพราะถ้าเกิดว่าเราไม่คุยนะคะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือโดยส่วนใหญ่เนาะความรักโดยเฉพาะแบบบ้านเราอะคนไทยอะนะไปไหนก็เอานู่นเอานี่มาฝากวันนี้เราต้องให้แบบเข้าใจตรงกันก่อนว่าเป้าหมายของครอบครัวเราคืออะไรนะก็คือการที่มีสุขภาพดีเนาะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะทำมันไม่ได้ 100% แต่เราลดจาก100เหลือ 50% ก็ถือว่าสุดยอดแล้วถูกไหมอันเนี้ยให้ทุกคนรู้ไว้เลยนะว่าในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหรือภาวะก่อนเป็นเบาหวานเองก็ตามเนี่ยนะคะมันสามารถที่จะหายได้คำว่าหายได้ไม่ได้หมายถึงเสกหายเพียงปุ๊บหายเลยไม่ใช่มันใช้เวลาในความมีวินัยความมุ่งมั่นความตั้งใจความสามัคคีนะคะแล้วก็ในการที่จะให้กำลังใจตัวเองนะคะทุกคนวันนี้ก็ขอบคุณมากก็ขอให้ทุกคนรีบเข้านอนนะเดี๋ยวจะได้ HDL สูงๆกันนะบ๊ายบาย